I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget.
ตอนนี้เราก็มาถึง The Biker Cafe แล้วนะครับ จะรถสวยๆ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึง The Biker Cafe อยู่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะ เรามาดูบรรยากาศภายในร้านว่ามีรถเยอะขนาดไหนฮะ มันเป็นการตกแต่งร้านแบบคนที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์ ก็เลยมีประเภทรถหลากหลายชนิด รวมๆตัวกันมา เออชอบสถานที่นี้ก็เป็นน่าจะเป็นพวก biker ครับ ก็ ก็ก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมดูข้างในบรรยากาศข้างในดู ว่ามันเป็นยังไงฮะ อ้าวเข้ามาดูข้างในกันเลย มุมนี้ก็เป็นรถคัสตอม ที่ทำเป็นแนวหัวกะโหลก เป็นมุมสงบนั่งแอร์เย็นๆ บรรยากาศภายในร้านดูร่มรื่นครับเย็นครับ ดูบรรยากาศรอบๆภายในร้าน โอ้เป็นรถโบราณเก่าๆสำหรับคนที่ชอบแบบสไตล์คลาสสิกแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องรอชิมเบียร์แล้วก็สั่งอาหารกินดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
ร้านนี้ จัดมอไซค์ได้สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศก็ดี อะไรครับ
อันนี้เบียร์พาราเนอร์ขาว
พาราเนอร์แอลกอฮอล์เท่าไหร่อ่ะ
แอลกอฮอล์ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เหรอที่นี่ขายเท่าไหร่
ที่นี่ขายร้อยเก้าห้าค่ะ
ร้อยเก้าห้านะรินได้เต็มแก้วเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เต็มแก้วเลย
มีวิธีรินของมันพิเศษเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคนะนั่น
จะ สาธิตให้ดูนะคะ
อ่ะโอเคได้
อย่างแรกเราต้องเอียงมาอย่างนี้ก่อน เพื่อที่จะไม่ให้ฟองมันขึ้นเยอะ
น้องเก่ง มีเป็นเซนเตอร์ได้
หน้าเขาดีนะ หน้าเขาดีไม่เหมือนใคร
อืม
เสน่ห์
แล้ว
พอมันมันจะมีขีดตรงเนี้ยค่ะ ให้มันถึงตรงนี้ก่อน
อ๋อไหนขีดไหนขอพี่ดูขีด
ตรงสี่เหลี่ยมอะค่ะ
อ๋อเขามีมีสัญลักษณ์ไว้
ใช่
มีเหตุผลที่มีตรงสือตรงนั้น
แล้วก็เขย่าหมุนข้อมือตัวเอง
ให้เป็นอะไร
ให้มันเป็นฟองค่ะ
อ๋อแล้วมันจะริน
ใช่ สักพักหนึ่งแล้วก็
ริน
ชักเลยค่ะพี่
ชักเหรอ
ชัก
อ๋อเหมือนชาชักนะ
ใช่ค่ะ
โอ้จะพอดี
มันก็จะพอดีเป๊ะ
โอ้พอดีจริงๆด้วย โอเค สวยงามมากขอบคุณครับ นี่นะฮะพอดีจริงๆนะ ไม่มีหกนะฮะล้นมาก็ไม่หกนะ
น้องน้องก็รู้ปริมาณ เก่งนะ
ไม่ใช่มันต้องมีฟองประมาณสอง
ตอนนี้น้องๆกำลังทำการลินเบียร์ให้เราอยู่นะครับ
ว่าปลาทู
เดี๋ยวจะมีเทคนิคนี่ อันนี้คือการทำให้เกิดฟองนะครับ มันเป็นเทคนิคพิเศษนะฮะ
ยำอะไรเนี่ย
ฟองก็จะอยู่ข้างบนนะฮะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ขอบคุณครับ
ต้องต้องเต็มฟอง
ล้นเลยนะฮะ แต่ไม่หกเออเป็นเพราะแก้วเปล่า
เดี๋ยวต่อนู่นว่ะ
อะไร
เออบอกมันเลย เก็บจานลงมาแล้ว
คอร์เนอร์
คอนเบิร์ตอะ
เออ
หอม หอม เมา
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อ่าตอนนี้พี่ไก่แห่งหนองค้านะครับ จะลองชิมหมู
จากร้าน Biker Cafe ดู
โอเค โอเคลองชิมได้ว่ารสชาติเป็นไง
ชิมได้เลยครับ
แจ๋วอร่อย
กินหรือยังเอาไหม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 
กินเข้าไปเลย
อืมอร่อยนุ่มนวล แจ๋วเลยครับร้านนี้ ชื่อร้านไหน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 
The Biker Cafe
The Bike
The Biker Cafe
The Biker Cafe
ทีมงานเราคุณภาพ ไม่เคยโกหกนะฮะ เดี๋ยวน้องนายจะลองชิมน้ำเสาวรสนี้ ว่ารสชาติเป็นไงนะฮะเดี๋ยวให้น้องนาย เล่าให้เราฟังนะครับเป็นไง
อร่อยมาก
ก็อร่อย
มันเป็นไงมันเป็นยังไงมันเปรี้ยวหวานมันคมหรือมันไง
เอ่อมีทั้งความเปรี้ยวแล้วก็หวาน
ที่ใส่เบียร์ไปหน่อยนะ
ถึงว่ารสชาติดีขึ้นเลย
กำลังเหมาะ
เออแต่ยิงนายต้องทุบนายต้องชิมทุบแล้วก็
อันนี้เป็นสไตล์ฝรั่งนะคะไม่ใช่ไทยสไตล์ค่ะ
เหรอ โอ้พอสั่นแล้วมันเขย่าเขย่า
มันจะหวานอะไรข้อนี้ครับ ถ้าไปเทเหมือนบ้านเรา
โอเคไหมคะ
จืดมันไม่อร่อย
สวยครับ
แจ๋วเลย
ถ่ายไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
ปวดสั่งอีก
ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมกินให้พี่คนไทย
หนูดื่มให้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าแก้วนะคะ
กำลังดีเลย
ค่ะหนูขออนุญาตเสิร์ฟทางขวานะคะ
โอเคจ้ะ
เป็นเบียร์ที่รินนานไม่ได้ค่ะต้องรินแบบนั้นแหละค่ะ
ถ้าริน
พี่บอกอะเหมือนขวดน้ำ ก็ต้องรินอย่างนั้นแหละค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเจอกัน ถ่ายรูปบนรถหน่อย